ต้มหน่อไม้ ลมเป่าดากหม้ออยู่เว่อเว่อเยอะสิได้กินบ่เนี่ย ยังบ่ทันฟดอยู่ ลมหลาย ขั้นบาดใดลมบ่มา ก็ฟดขึ้นมาซอซอ บาดใดลมมากก็ ไปมีจัด ยังได้สิได้กินแรงว่าสิต้มกินแรงเลยนี่พี่น้อง สิได้กินบ่เนี่ย มันเป็นพ่อป่านนี่ ต้มใส่แรงว่าสั่น ลมพัดป่านนี่เฮ็ดจังไดน้อเนาะ มันบ่มีแนวขังมันสิได้บ่เนาะ เอาอีหยังล่ะเฮ้พี่น้องมาขัง ลูกดีอยู่ไฟน่ะฟดวูขึ้นมา แต่ว่าอัน ขั้นลมมามันก็เศร้าฟด ลมเป่าดักอยู่โวโวอยู่ ตลาดนัดไปหาปลามาปนกินกับต้มหน่อไม้สั่นลูกชายว่า โอ้ย ขั้นมันจืดมันก็ไข่อยู่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เอ๊ะมันสิจืดบ่จืด ลมแห้งๆจังซี่ มันจืดให้ก็ดี ไปหาปลามาปน ไปใช้บ่ได้ละมื้อนี้คุ้มแต่หมอไฟนี่ล่ะ <laughs> คุ้มแต่หมอต้มหน่อไม้นั่นเห็นบ่ลมมาอีกเหรอ โอ้ย เนาะ ผู้ใหญ่ๆมานั่งบังมันสิ <laughs> มันสิเศร้าลมบ่เบิดไม้ชุดนี้มันสิได้ปุ่มบ่นี่ คันเป็นจังซี่ ฟดก็บ่ได้ฟดเนาะเพราะโซแซโซแซนี่ ไม้สิเบิดไปเป็นชุดแล้ว นั่งลัดลมอยู่บน นี่เปียง อย่างขี้ไล่กันมันปุ่มจักเที่ยก็แน่เนาะเห็นว่าก็ได้ มันมันปุ่มเที่ยนึงมันก็สิไข่อยู่เด้ มันก็สิได้กินอยู่ เนี่ยลมมาลมมาดีดีลมมันคือจังมาแต่ ทางผู้ขึ้นมาจังซี่ ฝนคือจังบ่ทันได้ใกล้สิเบิดเที่ย คือหาแต่เดือนแปดตรงนี้เพียง เจ้าอีหยังน้อมาขังเนาะ หาสังกะสีมาขังบ่จังสิได้กิน เอาอีหยังมาขังล่ะหึพี่น้อง มันเป็นแนวนี้มันบ่ได้อันนั้นเด้เนี่ย อันนั้นมันบ่ล่มมันลุกท่วมมัน หม้อหนึ่งพุ่นเด้เดี๋ยวเบิ่งช่วงนี้นี่ มันมาล่มซะ บ่ได้กินต้มหน่อไม้โดนแล้วหน่อด้ามขวัญ ลูกชายสับมาให้แต่หน้าเหลือเหลือต้มก็สิไปสับหน่อไม้ส้มมันล่ะ อยู่หั่นล่ะ ไปสับหน่อไม้ส้ม มันเหลือต้มเนาะ มันเหลือหม้อ ไปใส่บ่ได้แล้ว จูแต่ไฟอยู่นี่ <laughs> บ่จูมันสิบ่ได้กินเนาะ ลูกก็หังมักแม่ก็หังมัก มักหน่อไม้ ขัดหัวเขาหันขี้เยะขี้เยะอยู่นี่ล่ะ ดำหน้าบ่ทันได้ เศร้าอยู่ กินหน่อไม้แล้วสั่น ไก่ก็ดื้อพวกไก่ ลูกพี่น้อง ไฟก็ลุกดีอยู่แต่ว่ามันลม มันลมทางกาย ให้มันปุ่มบัวบัวบัวขึ้นได้ไหม ให้ลมคักลมแน่หลายเถอะเว้ย โอ้ย เออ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  ตามนี่ละ